สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sarocha Deetawee ชั้นปีที่สอง สาขาสังคมศึกษา รหัสนักศึกษา หนึ่งสองศูนย์ ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกจิตหาน ชั้นปีที่สอง สาขาสังคมศึกษา รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าเรื่องการเรียนรู้นอกสถานที่และความทรงจำในอดีตค่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคมวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็ได้เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้นอกสถานที่ในรายวิชาภูมิศาสตร์ของสาขาสังคมศึกษาค่ะ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆ มากมายในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ และสถานที่ที่เราไปถึงเป็นสถานที่แรกนะคะ ก็คือวัดถ้ำเสือ ซึ่งวัดถ้ำเสือนะคะ ก็เป็นหนึ่งในวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงและโดดเด่นของจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งในด้านความงดงามของสถาปัตยกรรม และบรรยากาศที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้าง มีพระพุทธรูปปางประทานพรองค์ใหญ่ก็คือ หลวงพ่อชินประทานพรที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำเสือค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับจากวัดถ้ำเสือนะคะ เราก็ได้เดินทางไปกันต่อที่สกายวอล์กเมืองกาญ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่บริเวณแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อยนะคะ ก็ได้ไหลมาบรรจบกัน เมื่อก้าวขึ้นไปบนสกายวอล์กนะคะ พื้นกระจกใสเบื้องล่างก็จะเปิดให้เห็นสายน้ำที่ไหลเอื่อยอยู่ใต้ฝ่าเท้าสำหรับคนที่กลัวความสูงแบบเรานะคะ ก็ค่อนข้างรู้สึกที่หวาดเสียว เพราะรู้สึกว่ากลัวกระจกจะร้าวตลอดเวลาที่ก้าวเดินเลยค่ะ ค่ะ พอช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ เราก็ได้เดินทางไปที่พัก ซึ่งเราก็เลือกพักบนแพในเขื่อนของเขื่อนศรีนครินทร์ เราก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายอย่างเช่นล่องแพกับเพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศที่สวยงาม และก็ทำให้ทริปนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แล้วก็ความสนุกมากมายตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ค่ะ พอรุ่งเช้านะคะ เราก็เอ่อได้ทำการเก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระเวลาประมาณ แปดโมงถึงเก้าโมงนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะกลับขึ้นฝั่งและได้เดินทางไปต่อไปยังเส้นทางรถไฟสายมรณะค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเรื่องราวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ แต่พอเมื่อถึงเวลาที่เราจะเดินทางกลับนะคะ รถที่เราใช้ในการเดินทางก็กลับพบว่าสายน้ำมันของรถแตก ซึ่งใช้เวลาในการซ่อมที่ค่อนข้างนานอย่างมากเลยค่ะ ประมาณ สาม ชั่วโมง แต่ในความโชคร้ายนะคะ เราก็ยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่บ้างก็คือ เราก็ได้เดินทางกลับถึงจังหวัดสุรินทร์หรือกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะเราก็จะมาพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ก็คือช่วงม สี่ ค่ะม สี่ นะคะ เป็นช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งเทอมหนึ่งนะคะ เราได้เรียนออนไลน์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ พอเปิดเทอมสองก็ได้ไปเรียน onsite ที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนคนนึงนะคะ ติดโควิด เพื่อนจึงได้เรียนอยู่บ้านแทนค่ะทำให้เราได้มีหน้าที่เอาสมุดหนังสือไปให้เพื่อนที่บ้านแทนค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ เราไปกับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งตอนไปอ่ะเพื่อนเป็นคนขับ แต่ว่าตอนกลับเราเป็นคนขับ เองค่ะ พอใกล้จะถึงบ้านนะคะ ดันมีหมามาตัดหน้ารถก่อน ซึ่งเราก็ขับเร็วด้วยทำให้เบรกไม่ทันก็เลยชนหมาแล้วก็รถล้มไปค่ะ ซึ่งล้มไม่ได้ไกลบ้านเราด้วย ถ้าแบบขับไปอีกนิดก็จะถึงบ้านแล้ว แต่ว่าดันรถล้มซะก่อน แต่เราก็จำเหตุการณ์ไม่ได้เลยว่าว่าแบบล้มไปได้ยังไง เราไม่ได้หลับหรือว่าสลบไปนะคะ แต่เหมือนมันเบลอหรือว่าขวัญหายไปนี่เลยค่ะ แล้วพ่อเราก็ไม่อยากรอรถกู้ภัยมา เพราะว่าตอนนั้นเราจำอะไรไม่ได้เลย ถามอะไรไปก็ตอบไม่รู้ไม่รู้ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเราใส่หมวกกันน็อก แต่ว่าเป็นหมวกกันน็อกครึ่งครึ่งใบค่ะ ไม่ได้เต็มใบเลย แล้วเราก็เพิ่งมามีสติตอนที่อยู่บนรถ แล้วก็ถามเพื่อนอีกคนคนหนึ่งว่า เออ เราล้มไปได้ยังไง แล้วเพื่อนก็บอกว่า โดนหมาตัดหน้าก็เลยล้ม พอไปถึงโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ก็ได้ไปที่ซีสแกนสมอง หมอก็บอกว่าปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็มีแผลถลอกตามตัวนิดหน่อย หนักสุดก็ตรงข้อเท้า ซึ่งแผลลึกมากทำให้หายหายช้า จึงทำให้ไม่ได้ไปโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งเลย แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ กลัวการขับรถไปเลย ไม่ได้ขับรถไปพักหนึ่ง ซึ่งทุกวันนี้เวลาขับรถ เวลาเห็นหมาอยู่ข้างทางก็จะรู้สึกมีอาการตกใจแล้วก็กลัวนิดหน่อยแบบกลัวมันจะวิ่งมาตัดหน้ารถ กลัวเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยเดิมอีกค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย